นะคะ ข้ามไปหนึ่งวัน เดี๋ยวทำผักแม่ เซนโอ้โห อีกอันนึง นี่นะว้าวสองถาด เกิดแล้วจ้าเกิดแล้วจ้า รอกินนะจ้าน้องชิตันเดี๋ยวให้น้องโตก่อนนะคะ โตก่อนค่อยกิน ใจเย็นๆรอก่อนนะคะ รอก่อนนะคะลูกค้า อันนี้เกิดไหม อืมโอ้ในนี้แบบ ก็ขึ้นอยู่นะแต่ว่ามัน ก็ขึ้นอยู่นะ ในกระถางพริกที่เรามาฝากไว้ ก็ขึ้นอยู่นะแต่ว่าขึ้นน้อยกว่าแล้วน้องไม่โดนกลบไง น้องโดน น้องโดนอากาศเต็มๆเลย ในนี้ยังเป็นเม็ดๆอยู่ อันนี้ล่ะ มองไม่เห็น โหนี่ไม่เกิดเลย แสดงว่าคุมไว้มัน ขึ้นมาเยอะเยอะตื่นเต้น เอ้ยแม่ วัวมันเข้ามา โอ้ยไม่วัวเห็นวัวไหมเออแล้วดู ผลงานฉัน หมดกันแม่ ข้าวสาลี ดูดิฉันตั้งใจปลูก เฮ้ย เสียใจดีด้วยนี่ ป้านอุตส่าห์ตั้งใจปลูกพ่อเม็ดปลูกให้หมาให้แมวกิน ศูนย์เหรอวะ มาศูนย์แท้ ดูดิไม่เหลือยอดให้หมากูเลยชิตาหนูได้กินสักยอดไหมลูก โอ้ยหนูอุตส่าห์ปลูกให้หนูเนี่ย นี่แน่หนูจะก้าวสาลีของหนูสิลูก หนูได้กินสักยอดไหมโอ้ยน่าสงสารหมากูจังเลย ดูดิ วัวกินหมดแล้วลูกดูดิ แม่ดูสิลูก มันยังไม่โตเลยแม่ก็แบบให้มันโตๆก่อนจะให้หนูกินไงแต่ว่าวัวมากินยอดไปหมดแล้วเนี่ยดูดิ ไม่เหลือยอดเลยอ่ะ ทำไมชีวิตมันเศร้าอย่างนี้เกิดแต่กับกูอีหลี เกิดแต่กับกู เอาไงดีวะเอาอะไรคุมไว้ดีวะต้องหาอีกก้อนนึง อันที่อยู่ในนี้ก็เกิดอยู่นี่ที่มาแอบหยอดเมล็ดไปอุ้ยเกิดอยู่เกิดเกิดนิดนิดหน่อยหน่อย เกิดบ้างวัวไม่เห็นพวกเนี้ย ถอนรากถอนโคนขึ้นมาเลย มันจะฟื้นคืนมาไหมเนี่ยดูดิป๊าด เหลือแต่ต้น ดูดิอันนี้แบบเกรียน <laughs> มึงก็บ่กินใหญ่ในไฮหน้ามึงขึ้นมากินข้าวสาลี มันขึ้นรู้คือมันหอมเหรอกินมันโชยเหรอ ตายละ ปลูกขึ้นมาใหม่ดูดิ อือหือ รากถอนโคน เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่เลี้ยงไว้ใหม่ลูก เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นมาใหม่อยู่ นะ เดี๋ยวแม่เลี้ยงไว้ให้ชิตันอย่าพึ่งนะ มันไม่มียอดเหลือแล้ว มันไม่เหลือยอดแล้วลูก ดูดิ หนูจะกินยังไงอะ หนูกินแต่ยอดนะหนูถอนนะ โอ้โห โอ้ อร่อยใช่ไหมอร่อย แม่ว่าจะให้แมวหนึ่งกระถางไง แต่ว่า อืม อร่อยไหมล่ะ เดี๋ยวแม่ปลูกให้ใหม่นะ